สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว vivo Y18 นะครับผมเป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็กจากทาง vivo เลยนะครับภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องกับสายชาร์จมากันแค่ 2 อย่างนะครับผมก็มีให้เลือก 2 สีกันเลยนะครับ สีแรกเนี่ยจะเป็นสี Mocha Brown นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสีน้ำตาลแดงนะครับผมสีสันเนี่ยดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับผมเมื่อเวลาโดนแสงแดดนะครับหรือโดนแสงต่างๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะมีประกายด้วยนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยฝาหลังเนี่ยเป็น 2.5D ด้วยนะครับผมแล้วตัวสีตัวขอบเครื่องเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะครับผมรอบๆด้านนะครับก็เป็นสีน้ำตาลแดงเหมือนกันเลยนะครับผมสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยครับสีต่อมานะครับผมก็เป็นสี Wave Aqua นะครับผมก็เป็นสีออกฟ้าๆทะเลนะครับก็ดูแบบว่าสงบผ่อนคลายเหมือนกับคลื่นทะเลเลยนะครับผมที่ไร้ที่สิ้นสุดเลยนะครับแล้วฝาหลังของเขาเนี่ยก็มีแบบว่าลูกเล่นต่างๆของลายด้วยเวลาที่แบบโดนแสงเนาะก็จะมีแบบเหมือนคลื่นเลยนะครับผมระยิบระยับเลยนะครับตัวข้างตัวเครื่องนะครับผมก็เป็นสีเดียวนะครับผมกลึ่งสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะครับผมแล้วก็รอบๆเครื่องนะครับสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับลองเปรียบเทียบกันทั้ง2สีดูนะครับผมเมื่อเวลาที่โดนตัวแสงแดดหรือโดนตัวแสงเนี่ยก็จะเป็นประกายระยิบระยับอยู่ตรงด้านหลังเลยนะครับผมโอเคครับต่อมาเนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องครับจะอยู่ที่ 185 กรัมนะครับเบามากๆเลยนะครับผมฝาหลังทั้ง2ตัวเนี่ยเป็น 2.5D ทั้งคู่เลยนะครับผมก็มีความคงทนด้วยนะครับความบางของตัวเครื่องสีมอคค่าเนี่ยจะอยู่ที่ 8.39 มิลลิเมตรนะครับผมบางมากๆเลยและตัวสี Wave Aqua เนี่ยจะอยู่ที่ 8.53 มิลลิเมตรนะครับผมความบางเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับและทั้ง2ตัวเนี่ยมีแจ็ค audio นะครับผมที่เสียบเนี่ย 3.5 อยู่ด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ช่องชาร์จเนี่ยเป็น Micro USB Type C ด้วยครับผมโอเคครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับผมสามารถใส่ได้2ซิมครับเป็นซิมขนาดนาโนซิมนะครับผมแล้วก็ใส่ Memory Card ได้1อันเนี่ยรองรับ Memory Card ได้สูงสุดถึง1เทราไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับและด้านข้างนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยจะมีสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับผมหน้าจอตัวนี้นะครับมาพร้อมกับจอขนาด 6.56 นิ้วครับเป็นจอ HD นะครับผมหน้าจอ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 90 Hz กันเลยทีเดียวครับผมเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นนะครับและที่สำคัญเนี่ยค่าความสว่างจะอยู่ที่ 840 nit กันเลยทีเดียวครับก็ให้ความสว่างที่สมควรนะครับผมและกรองแสงสีฟ้าด้วยครับเป็นหน้าจอที่ถนอมสายตาครับผมอีกอย่างเนี่ยครับผมเราสามารถเลือกปรับค่าความสว่างของตัวจอเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว สีแบบถนอมสายตานะครับผมหรือเราจะเร่งแสงสูงสุดเนี่ยอันนี้ก็ยังสามารถปรับได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยคือเราจะปรับเป็นแบบว่า auto ก็ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีโหมดกลางคืนนะครับ Night Mode เนี่ยคือจะทำให้เราเนี่ยถนอมสายตาแล้วก็ประหยัดตัวแบตเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผมก็ทุกอย่างเนี่ยในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยการใช้งานใหญ่ก็จริงถนอมสายตาด้วยเห็นก็ชัดด้วยนะครับผม detail เนี่ยดีมากๆเลยนะครับต่อมาครับผมเรามาดูกันในส่วนของตัวกล้องดีกว่าครับกล้องหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลครับผม f 2.2 นะครับเป็นกล้อง auto focus นะครับในการถ่ายภาพเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ดีขึ้นและรวดเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัวกล้องด้านบนนะครับที่เป็นกล้องหลักนะครับผมเป็นกล้องขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับกล้องตัวที่2เนี่ยเป็นกล้อง QVGA lens นะครับผม f 3.0 และกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมก็จะเป็น f 2.2 ครับโอเคครับผมเราไปกันในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการกันครับผมตัวเนี้ยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Funtouch OS 14 นะครับผมเป็น Based on Android 14 เลยนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับผมแต่ที่สำคัญเนี่ย CPU นะครับผมเป็น MediaTek นะครับผมG85 นะครับในส่วนของตัวแรมนะครับก็ให้มาเป็น8+8นะครับผมและความจุอยู่ที่128 จิกนะครับรองรับ Memory Card ได้สูงสุดถึง1 เทราไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผมในการใส่เพิ่มเข้าไปนะครับที่สำคัญนะครับผมความจุในตัวเครื่องเนี่ยครับอันนี้ผมพามาดูนะครับผมว่าเราก็มีบอกนะครับว่าเราเก็บอะไรไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอปพลิเคชันเกมรูปถ่ายต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับผมเราสามารถขยายตัวแรมได้นะครับปกติแหละจะเป็นแรม8ใช่ไหมเราก็ขยายตัวแรมเนี่ยเป็น8+8นะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยเปิดแอปพลิเคชันได้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไปดูกันในส่วนของตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวกล้องของเรานะครับเข้ามาที่การถ่ายภาพปกติเลยนะครับผมโหมดแรกนะครับในการถ่ายภาพเนาะก็จะมี 1x 2x ในการถ่ายภาพนะครับผมผมเอาตัวอีกเครื่องหนึ่งนะครับมาเป็นในแบบให้นะครับผมในการถ่ายภาพนะครับ 1x 2x ก็คือการซูมเข้าไปนะครับผมก็เป็นการซูม2เท่านะครับและสามารถขยายได้สูงสุดถึง10เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผมในการถ่ายภาพนะครับแนะนำว่ามือต้องนิ่งนิดนึงนะครับผมจะได้เก็บรายละเอียดของภาพได้เป็นอย่างดีนะครับผมผมก็จะทำการซูมออกมานะครับผม 2x 1x นะครับก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผมแล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เราเลือกด้วยนะครับผมหลากหลายรูปแบบครับแล้วก็ยังสามารถปรับในส่วนของตัวฟิลเตอร์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความหนาความเข้มของฟิลเตอร์ที่เราเลือกนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากมายเลยอันนี้ฟิลเตอร์เนี่ยในส่วนของตัวการถ่ายปกตินะครับผมเดี๋ยวแถบเมนูด้านบนเนี่ยผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกตอนหลังนะครับว่าคืออะไรนะครับผมไปกันที่โหมดต่อมากันเลยดีกว่านะครับกับการถ่ายภาพบุคคลครับผม ในการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็คือเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังละลายนะครับผมก็ควรมีในส่วนของตัวจุดโฟกัสนะครับที่ระยะประมาณนึงนะครับผมในการที่ถ่ายแบบระยะใกล้ระยะไกลต่างๆนะครับทำให้ถ่ายภาพออกมาเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมก็จะเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังละลายแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสไตล์ให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวธรรมชาตินะครับผมหรืออื่นๆต่างๆเนี่ยคือเยอะมากเลยนะครับและทุกอันเนี่ยสามารถเลือกที่จะปรับได้นะปรับได้ทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับผมความเข้มความหนาต่างๆแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ให้เลือกเหมือนกับการถ่ายภาพปกติครับอันนี้เราจะมีให้เลือกเหมือนกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นถ่ายปกติหรือจะเป็นการถ่ายบุคคลนะครับก็จะมีให้เลือกต่อมาครับความงามนะครับผมโหมดความงามเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับในส่วนของตัวใบหน้าของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับความเข้มความอ่อนผิวกรามต่างๆทุกอย่างเนี่ยอันนี้คือเราสามารถเลือกเซตได้ทั้งหมดเลยมีเมนูให้เราเลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบนะครับมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องแบบว่าไปแต่งในแอปพลิเคชันอีกต่อไปคือแต่งในโทรศัพท์ของเราเนี่ยเครื่องเดียวอะจบหมดเลยนะครับผมครบเครื่องเลยนะครับก็ถ่ายไปปุ๊บปรับได้เลยนะครับไม่ต้องโยกย้ายให้ยุ่งยากกันอีกต่อไปนะครับและต่อมาครับก็จะมีในส่วนของตัวโหมดท่าทางครับผมท่าทางเนี่ยเป็นการช่วยในการถ่ายภาพให้ดีขึ้นนะครับผมใครที่แบบโพสท่าไม่เก่งนะครับผมคิดท่าไม่ออกเนี่ยอันนี้เราสามารถ ใช้ตัวช่วยได้นะครับในการถ่ายภาพเนาะก็จะมีเป็นกรอบสีเหลืองๆที่ให้เห็นนะครับผมตรงนั้นนะครับขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับอันนี้เราต้องกดออกด้านบนก่อนนะคือครั้งแรกมันจะเป็นการไกด์แนะนำนะครับพอกดออกเสร็จปุ๊บเราก็กดท่าต่อไปได้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับผมอันนี้จะเป็นแบบท่าของเราคนเดียวนะครับหรือจะเป็นแบบสบายๆก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยหรือเราจะถ่ายกับเพื่อน นะครับถ่ายแบบเป็นคู่นะครับอันนี้ก็มีไกด์บอกเหมือนกันครับแนะนำท่าทางต่างๆให้เราด้วยนะครับผมทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพออกมาได้ดีเหมือนเป็นแบบ professional เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยในการถ่ายภาพนะครับผมโอเคครับก็มีหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ลองดูลองเล่นกันนะครับผมก็ตัวเล็กแบบนี้นะครับอย่าง Y19 เนี่ยก็คือลูกเล่นเนี่ยครบเครื่องครบถ้วนมากๆเลยนะครับผมบอกตรงนะว่าเล่นไม่หมดนะครับเล่นไม่หมดกันเลยทีเดียวครับผมโอเคครับในการถ่ายภาพในส่วนของตัวการถ่ายภาพบุคคลนะครับที่มีฟังก์ชันเนี่ยให้เล่นเนี่ยหลากหลายมากมายนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยยังสามารถเซตค่า F ได้ด้วยนะครับผมค่า F ก็คือค่าในส่วนของตัวการถ่ายแบบโบเก้หน้าชัดหลังละลายนะครับผมต่างๆเนี่ยอันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผมสามารถเซตได้ตามใจชอบเลยนะครับผม และเราไปดูกันในส่วนของตัวโหมดต่อไปครับ อย่างการถ่ายภาพกลางคืนนะครับผม การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 10x นะครับในการซูม แล้วก็ผู้ช่วยที่ดีที่สุดเนี่ยคือขาตั้งกล้องนะครับ เวลาถ่ายกลางคืนเนี่ยก็ต้องนิ่งนิดนึงนะครับผมในการเก็บรายละเอียดภาพเวลากลางคืนเนี่ยก็คือใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งนะครับ ไม่นานมากนะครับผมแต่เป็นการเก็บในที่แสงน้อยนะครับ ก็อยากให้เก็บรายละเอียดได้ทุก detail นะครับโอเคครับผมในการบันทึกวิดีโอนะครับ การบันทึกวิดีโอเนี่ยเราสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดนะครับผม 1080p 30 frame rate นะครับหรือ 30 fps นะครับผมในส่วนของตัวกล้องหลังและก็กล้องหน้าด้วยนะครับผมทั้งคู่เนี่ยบันทึกได้สูงสุดถึง 1080p 30 fps นะครับในการบันทึกภาพ และต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวการถ่ายภาพนะครับไปที่ผู้ช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับผมแถบด้านบนเนี่ยเราก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบ1ต่อ1นะครับที่เป็นภาพแบบขนาดเล็กนะครับผม standard ของเราเนี่ยจะอยู่ที่4ต่อ3ครับแล้วก็อัตรา 16 ต่อ 9 นะครับอาจจะเห็นแบบว่ากึ่งแบบแนวนอนนะครับผมมาไปทำแบบพวกภาพหน้าปก YouTube อะไรเงี้ยต่างๆอ่ะได้เลยนะครับผมก็จะถ่ายออกมาเนี่ยจะดูพอดีเลย และสุดท้ายนะครับผมเต็มจอเนี่ยก็เต็มจอเนี่ยเหมาะสำหรับการที่แบบว่าเราไปตั้งเป็น wallpaper นะครับผมหน้าจอโทรศัพท์ต่างๆเนาะก็คือทำให้ภาพเนี่ยดูเต็มองค์ประกอบไม่ต้องโดนซูมอีกต่อไปครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องการตั้งเวลาครับ การตั้งเวลาในการถ่ายภาพนะครับผมก็สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 10 วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเวลาเรากดชัตเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีการนับถอยหลังนะครับผมในการถ่ายภาพนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น 10 วินาทีนะครับ เมื่อเวลาผมเนี่ยเซตท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่อยากรอถึง 10 วินาทีเนี่ยเราสามารถกดข้ามได้เลยตรงที่ปุ่มถ่ายรูปครับ มันก็จะถ่ายให้เลยโดยที่ไม่ต้องรอจนถึง 10 วินาทีนะครับผม ฟังก์ชันต่อมาครับตาราง 9 ช่องเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการถ่ายภาพนะครับทำให้เราเนี่ยเลือกสัดส่วนของตัวกล้องได้นะครับผมคือปกติเราจะถ่ายภาพใช่ป่ะอันนี้เราแบ่งตารางออกเป็น 9 ช่องเลยครับว่าเราจะไว้ตรงสัดส่วนไหนใน 9 มุมนี้นะครับผมผมก็เลือกตัวละคร โมเดลมา 1 อันนะครับผมอย่างอามูโร่นะครับแล้วก็กดถ่ายดูนะครับผมปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับจะสังเกตว่าตัวภาพเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับที่เราเวลาเราถ่ายภาพนะครับผมก็จะดูแบบ smooth นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเซตไว้ตรงไหนตั้งค่าไว้ตรงไหนนะครับต่อมากันในส่วนของตัวการตั้งค่าตัวมิเตอร์วัดระดับกันบ้างดีกว่านะครับสังเกตเห็นสีเหลืองๆที่อยู่ตรงกลางหน้าจอไหมครับผมนี่ครับคือการวัดความสมดุลของตัวการถ่ายรูปนะครับผมก็เวลาที่เราเอนไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับผมว่าเราเอนไปทางซ้ายทางขวาเยอะปริมาณเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าอยากจะให้สมดุลที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับผมตรงพอดีเลยเนี่ยครับแนะนำให้เป็นขึ้นเป็นขีดสีเหลืองๆนะครับ ก็ตรงกลางภาพนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เปิดการในส่วนตัวกันสั่นนะครับผมตัววัดกันสั่นเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าตัวลูกบอลกลมๆเนี่ยมันออกจากในส่วนของตัว วงกลมออกไปนะครับผมแปลว่ามันสั่นออกไปมากนะครับแนะนำให้ตรงลูกบอลเนี่ยอยู่ในวงกลมนะครับถึงจะถ่ายภาพออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ตัวช่วยเอฟเฟกต์นะครับในการถ่ายภาพเนี่ยอย่างการปรับขึ้นปรับลงนะครับผมก็จะมีการปรับเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแสงนะครับผมเราสามารถเซตได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปแบบไปใช้โหมด Pro เลยนะครับผมก็จะเป็นการบอกว่าเซตเบื้องต้นนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะไปในส่วนของตัวการถ่ายภาพแบบ HDR นะครับหรือการถ่ายย้อนแสงนะครับผมการถ่ายย้อนแสงอันนี้เนี่ยปกติเนี่ยเวลาที่เราถ่ายนะครับมันจะเป็นสีดำใช่ไหมจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองถ่ายย้อนแสงดูนะครับผมจากแสงที่เป็นแสงไฟบ้านนะครับก็ดูดีครับว่าจะมืดไหมนะครับผมเมื่อเวลาที่เราเปิด HDR แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับนี่เลยนะครับผมจะสังเกตว่าไม่ค่อยมืดนะครับแล้วก็ตัวภาพออกมาเนี่ยสีสันเนี่ยดูสวยงามสมจริงเลยนะครับเหมือนกับที่ตาเราเห็นเลยนะครับผมในการถ่ายภาพแบบ HDR เนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยหนึ่งนะครับในการที่ทำให้เราถ่ายภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับต่อมาครับมากันที่การสร้างลายน้ำดีกว่าครับทุกรูปที่เวลาเราถ่ายเนี่ยคือเราก็จะเป็นเจ้าของใช่ไหมครับแต่เราต้องมาสร้างลายน้ำเป็นของเราเองนะครับผมอย่างสมมติตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปนะครับแล้วก็เป็นชื่อว่า vivo Y28 นะครับเราสามารถเลือกชื่อรุ่นวันเวลาสถานที่นะครับผมแล้วก็เลือกการปรับแต่งได้นะครับก็คือจะเหมือนกับตรงนี้เลยตรงกลางที่ผมชี้เนี่ยแหละครับ โอเคครับเราสามารถเพิ่มชื่อไปอย่างผมชื่อบอมใช่ไหมผมก็จะพิมพ์ว่าบอม นะครับลงไปชื่อบอมตรงนี้มันก็จะไปโผล่ที่ตรงรูปเลยนะครับบอมแล้วก็จะมีรายละเอียดต่อมาเรื่อยๆนะครับดูนะครับสังเกตเห็นไหมว่าตรงซ้ายมือนะครับขึ้นว่าบอมกรุงเทพมหานครวันที่29นะครับผมเวลากี่โมงว่าไปนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาทุกอย่างปุ๊บมันก็จะมีลายน้ำออกมานะครับผม น่าจะลองถ่ายรูปให้ดูสักรูปหนึ่งนะครับผม ว่าจะมีลายน้ำเป็นอะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดู ตัวเลือกนะครับกดถ่ายโป๊ะ เรียบร้อยนะครับผมโอเคผมลืมกดปิดตัวตั้งเวลาไว้ผมก็กดเลยกดไปเลยนะครับสังเกตเห็นไหมมุมซ้ายด้านล่างนะครับก็จะขึ้นเป็นบอมที่อยู่นะครับวันเวลาต่างๆนะครับ5 ทุ่มเลยนะครับผมก็ถ่ายรีวิวดึกนิดนึงนะครับโอเคครับนี่ก็จะเป็นได้ภาพถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เวลาที่เราถ่ายภาพนะครับผมเราจะลงโซเชียลหรือลงอะไรต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะสร้างแสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยก็อย่าลืมลงในส่วนของตัวลายน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยมีโหมดฟังก์ชันเพิ่มเติมมากมายไม่ว่าจะเป็นความละเอียดสูงสุดพาโนรามาการถ่ายเอกสาร นะครับผม Slow Motion Time-lapse โหมด Pro หรือ Live Photo เนี่ยอันนี้มีให้เลือกเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากมายเลยจริงๆนะครับก็เป็นผู้ช่วยในการถ่ายภาพนะครับผมใครที่ชอบเล่นกล้องใหญ่กล้อง Pro อะไรเงี้ยคือเราสามารถเซตพวกรูรับแสง speed shutter อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับผมโอเคครับมากันในส่วนเรื่องการดูวิดีโอดีกว่า ตัวโทรศัพท์ตัวนี้มีระบบเสียงนะครับผม 150% Booster นะครับในการดูวิดีโอนะครับผมหรือฟังเพลงต่างๆแล้วก็ความสว่างเนี่ย840 nit นะครับผมก็กรองแสงสีฟ้าด้วยหน้าจอ 90 Hz นะครับโอเคผมก็จะลองเลือกวิดีโอมา1วิดีโอดูนะครับผมแต่ในการรีวิวอันนี้คือบอกตรงๆนะครับว่าผมอาจจะผิดพลาดนิดนึงตรงที่ว่าผมไม่ได้โหลดตัว วิดีโอมาก่อนนะครับก่อนอันนี้คืออาจจะแบบว่าเลือกไฟล์วิดีโอที่ใหญ่เกินไปนะครับผมจะบอกว่าคือมันสามารถดูไฟล์ 4K ได้นะครับ 4K 60 เฟรมได้คือดูได้นะครับแต่หน้าจอเนี่ยคือจะแสดงผลแค่ประมาณที่บอกคือ HD นะครับผมถ้าเราอยากจะดูเงี้ยคือเราแนะนำให้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการดาวน์โหลดเนี่ยปล่อยให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดาวน์โหลดไปก่อนนะครับผมแล้วมันจะเล่นภาพได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกแต่อันเนี้ยผมจะให้ดูในส่วนตัวสีของตัวภาพก่อนนะครับว่าสีสันเนี่ยดูแบบ สวยงามนะครับผมเนาะก็ทั้งระบบเสียงแล้วก็ระบบสีทุกอย่างเลยนะครับองค์ประกอบออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ลอง test มาแล้วนะครับภาพเนี่ยไหลลื่น 90 เฮิร์ตซ์ไม่มีสะดุดไม่มีกระตุกยกเว้นเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เตรียมที่จะโหลดมาด้วยแล้วก็ไม่รู้จะเลือกไฟล์ไหนนะครับผมว่ารีวิวไฟล์ซ้ำๆเดิมๆหลายอันแล้วนะครับผมก็อยากเปลี่ยนไฟล์ใหม่มากนะครับก็คือออกมาได้ดีครับต่อมากันในส่วนเรื่องการเล่นเกมมากดีกว่าโหมด Ultra Game Mode นะครับผมโอเคครับเรื่องการเล่นเกมเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะต้องเปิดสุดเลยนะครับผมผมไปดูที่ setting ของผมก่อนเลยนะครับผมอันนี้ setting ในเกมนะครับ Y18 เนี่ยจะเซตได้แค่รองสุดท้ายนะครับผมในการเล่นเกมนะครับแล้วก็มาที่โหมดการเล่นเกมนะครับโหมดการเล่นเกมเนี่ยก็จะมีบอกเลยนะครับผมเมื่อขึ้นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้สถานะตัวเครื่องอยู่ที่สมดุลโหมดนะครับก็จะมีทั้งโหมดประหยัดพลังงานนะครับผม Boost Mode นะครับแล้วก็มีบอกสถานะของตัว CPU และ GPU ด้วยนะครับก็เวลาในการเล่นมานะครับว่าเล่นไปกี่นาทีแล้วอย่างนี้ครับผมหรือสถานะตัวแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้จะมีบอกทั้งหมดเลยซ้ายขวา ผมก็จะเลือก Boost Mode ครับมันก็จะเปลี่ยนการทำงานในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมแล้วก็เลือก e-sport mode เนี่ยเป็นการปรับสมดุลนะครับผมในการเล่นเกมต่างๆนะครับโอเคเมื่อปรับ e-sport mode แล้วนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่สามารถเซตค่าได้สูงมากกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าคือรุ่นนี้ครับรองรับความชัดความละเอียดได้แค่นี้นะครับผม ฟังก์ชันต่างๆมีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสียงนะครับผมจากเสียงเรานะครับเป็นเสียงอื่นๆต่างๆเสียง AI เสียงคาวบอยเสียงอะไรพวกนี้ครับสามารถเลือกเซตหรือเปลี่ยนได้นะครับผมหรือว่าในส่วนของตัวการแบบว่าการโทรเบื้องหลังนะครับผมไม่แจ้งเตือนนะครับการปฏิเสธสายการล็อกค่าความสว่างนะครับผมคือเรามีหลายหลากหลายฟังก์ชันมากมายเลยนะครับผมเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากการถ่ายภาพหน้าจอการบันทึกวิดีโอ หน้าจอนะครับผมทั้งบันทึกแค่ตัวเสียงหรือว่าบันทึกแบบพร้อมไมโครโฟนไปด้วยเนี่ยอันนี้มีฟังก์ชันให้เลือกนะครับอ่ะผมก็แบบลองถ่ายภาพหน้าจอดูนะครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ลองมาแบบอัดวิดีโอไว้ดูนะครับผมว่าเราก็จะเลือกคุณภาพนะครับมีมาแล้วมีมาให้เสร็จแล้วนะครับ คือจะขึ้นมาให้เราเซตในเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับก็ให้กดค้างนะครับมันก็จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับผมก็จะลองอัดให้ดูจริงๆเลยนะครับระหว่างที่ตัวผมเนี่ยเล่นเกมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ present ไปด้วยเนาะเดี๋ยวท้ายเกมเราไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเวลาเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัว record นะครับนิดนึงนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนของหน้าจอนะครับสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคผมก็จะทำการ test ฮีโร่เหมือนเดิมเลยนะครับผม1ตัวนะครับผมกับตัวนี้นะครับ Y18 นะครับผมว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในการเล่นเกมนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็เอาฮีโร่มา1ตัวนะครับผมเอาไปทำการ test นะครับผมสถานะตอนนี้นะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่บ้านของผมเนี่ยครับใช้เป็น Wi-Fi 6 กันหมดทั้งบ้านเลยนะครับผมแล้วก็มีการเชื่อมต่อ device ใน10กว่าเครื่องนะครับดูดิครับว่าสถานะของตัวเกมเนี่ยครับผมหรือตัวเครื่องเนี่ยครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ลำโพงก็จะอยู่ด้านบนของหัวเครื่องนะครับผมโอเคแล้วผมก็ลองเซตค่าต่างๆนะครับแต่สังเกตดูนะครับผมFPS นะครับเปิดสูงสุดแล้วนะครับและค่าสวิงตัว FPS จะอยู่ที่59 60 59 60 นะครับผม โอเคครับสถานะอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับตอนนี้ผมแค่เล่นตัว Wi-Fi อย่างเดียวนะครับผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับก็ในหนึ่งเราเตอร์เนี่ยอาจจะหลายตัวหน่อยนะครับไปดูในส่วนของตัวภาพกันดีกว่าครับ นี่เลยครับ ตัวภาพนะครับสีสันเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับให้สังเกตตัวหญ้านะครับ แล้วก็พื้นนะครับผมโอเคแต่ผมจะไปลองตีขี้ป่าดูก่อนนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมโอเคครับก็เล่นไปได้อย่างดีนะครับผมแล้วก็ frame rate swing ลงมาอยู่ที่40กว่านะครับก็จะเป็นการบวกลบกับในส่วนตัวสถานะตัวค่าอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับไปครับเดี๋ยวแล้วผมจะไปทำการ fight กับฮีโร่ดูนะครับ ให้สังเกตตัวภาพแล้วก็ frame rate ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมจะทำการลัดไปที่ท้ายเกมแล้วนะครับผมแล้วก็จะลองแบบใส่ skill แบบรัวๆดูดีว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ตายนี่ช่างมันนะครับผมเองก็จะทำการทดสอบฮีโร่และทดสอบภาพนะครับผมว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยสีสันดูสวยงามไหมนะครับผมเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจตัวซื้อตัว vivo Y18 เนี่ยครับผมจะได้ตัดสินใจถูกเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ตัวเครื่องนะครับผมก็ไม่หน่วงนะครับไม่หน่วงมากนะครับผมก็เล่นไปได้เป็นอย่างดีนะครับเหมาะสมกับราคานะครับผมกับสเปคประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับการทำงานของตัว CPU และ GPU ครับก็ทำงานเป็นไปได้อย่างดีนะครับผมอยู่ที่ 78% นะครับ ผมจะลองเข้าไปตีในส่วนของตัว Dark Slayer ดูนะครับผมเป็นไงบ้างครับ เรียบร้อยนะครับผม ไม่มีกระตุกนะครับคือ Dark ไม่ได้ตีสตันนะครับก็คือไม่ได้กระตุกนะครับ โอเคครับตัวภาพเนี่ยองค์ประกอบออกมาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับในการเล่นเกมนะครับ ตายไหม เรียบร้อยนะครับเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ frame rate ครับสวิงต่ำสุดที่ผมเห็นเนี่ยจะอยู่ที่39นะครับผมถึง60นะครับในการ ดันขึ้นลงนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับผมไม่ร้อนจนเกินไปนะครับในการเล่นเกมก็ถือว่าได้นะครับในการเปิดปรับสุดนะครับผม ก็ตกค่าเฉลี่ยนะครับในการเล่นเกม1เกมเนี่ยก็อยู่แบตอยู่ประมาณสัก 6-8% นะครับ ถือว่าทำงานออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับผม ถ้าอยากจะทำงานให้ไหลลื่นนะครับผมแนะนำว่าให้เปิดเกม1เกมนะครับผมอย่างเดียวเลยแล้วก็เวลาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมสถานะแบบ1ต่อ1เนี่ยการทำงานมันจะได้ออกมาได้ดีนะครับผมโอเคครับผมอัดวิดีโอหน้าจอไว้ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกนะครับว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็จะออกไปด้านนอกแล้วนะครับผมไปดูนะครับโอเคนี่การทำงานของตัว CPU นะครับผมปิดเกมก่อนนะครับ ไปดูครับผมก็จะเป็นการ record บันทึกไว้ในแกลเลอรี่นะครับก็จะมีทั้งในส่วนของตัวภาพถ่ายนะครับอันนี้จะเป็นภาพถ่ายนะครับที่ผมถ่ายไว้แล้วก็ในส่วนของตัววิดีโอนะครับผมก็จะถูกแยกออกมาอีกไดร์หนึ่งนะครับนี่เลยนะครับผมวิดีโอ นะครับกดเล่นครับ แล้วกดก่อ ที่ผมเลือกไว้ฟังก์ชันก็จะมีเสียงครบถ้วนเลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมรุ่นนี้นะครับอย่าง vivo Y18 นะครับก็เข้ามาดูกันได้นะครับผมที่ vivo Shop ทุกสาขานะครับผมหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของบอมด้วยนะครับผม APICHAT NOIPRACHAR ครับอยากให้รีวิวแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยบอกกันได้เลยครับผมจะได้ทำคอนเทนต์มาให้สำหรับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ